ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงเลือกดูตรงคำอธิบายคลิปกดเข้าไปจะเป็น playlist มาเลือกดูได้ทุก EP เลยนะครับผม นี่คือวิธีเช็ค Serial Number ของ Hard Disk หรือว่า SSD โดยที่ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ก่อนอื่นมาช่อง Search นะครับ เราเลื่อนหา Power Cell หรือว่าจะพิมพ์ search ค้นหาคำว่า Power Cell ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับให้ทำการคลิกขวานะครับ ถ้าเราไปตรงที่ more ฮะ แล้วเราให้เรารันแบบ administrator นะครับ พอรันเข้ามานะฮะ แล้วก็รอเครื่องทำงานแป๊บหนึ่งครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วครับ ให้พิมพ์ ตามนี้ไปนะครับ พิมพ์ว่า get ขีด แล้วก็ physical disk นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ เสร็จแล้วกด enter ครับ แล้วก็รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะอธิบายให้ฟังนิดนึง ในส่วนต่างๆนะฮะ ตรงเนี้ยก็คือเป็น ส่วนของชื่อตัว SSD นะครับที่ติดตั้งอยู่ข้างใน ตรงนี้แหละคือตัว serial number นะครับ เราสามารถที่จะ copy ได้นะ ลากกลุ่มแบบนี้แล้วก็ Ctrl C เพื่อ copy ได้นะครับ ผมเอา copy มาวางใส่ในโน้ตไว้ก่อนนะนี่ เอาไว้เช็คนะ ส่วนอื่นก็จะเป็นความจุครับ ตัวนี้เป็นความจุนะครับ ว่าความจุอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ลองเอาไปใช้งานนะครับ วิธีนี้นะ เราก็ไม่ต้องแกะเครื่องอีกแล้วนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ